ไปตลาดกับแม่ วันนี้เราไปกันที่ตลาดวัดกลางนะคะ เข้าซอยเทอดไทย สิบสอง นี่เอง ตลาดใหญ่ของกินแน่น ชาวบ้านมาขายของกันเพียบเลยเดินเพลินมาก
เลย
มีทั้งของสดของกินเล่น จากของทะเลสดทะเลแห้งมีหมด หมูเห็ดเป็ดไก่และที่สำคัญราคาเขาน่ารัก feel ชาวบ้านมาขายอะเพื่อนๆแม่แม่ยายๆมาขายน่าอุดหนุนทุกร้านเลย
อืม เพื่อน
บางร้านเปิดขายกันตั้งแต่ตีห้าเลยนะตื่นไม่ทันค่ะวันนี้มาแปดโมงอ๋อแล้วอยู่ใกล้ๆตลาดพลูเลยกินนี่เสร็จแล้วไปกินตลาดพลูต่อได้ไม่ใช่คนเสมอไปที่มาเดินตลาดนะคะน้อยสายตูดวิ่งตามลุงเจ้าของน่ารักมามาแวะซื้อปลาทอดกลับบ้านค่ะอันนี้ปลาจวดนะอร่อยมีร้านของแห้งปลาทูปลาหมึกปลาริวกิวน่ากินมาก
เลย แต่ โมง ไม่ เป็ด มาก
มาแวะกินร้านแกงจืดเลือดหมูร้านนี้ขึ้นชื่อเก่าแก่กว่า แปดสิบ ปี พี่เจ้าของบอกเป็นรุ่นที่
ปี
สาม แล้วชอบมากเลยอะเขามีผักให้เลือกด้วย
ค่ะ
จิงจูฉ่ายอร่อยเป็นต้มเลือดหมูที่จริงใจให้เยอะรสชาติดี กินกับซีอิ๊วที่เขาให้มาคือเลิศน้ำซุปหอมอร่อยมาก
ดี
ใครมากินอย่าลืมสั่งเมนูนี้ข้าวหน้าไก่อร่อยมาก
ค่ะ
เนื้อไก่นุ่มรสชาติกลมกล่อม กินกับกุนเชียงคือฟินมาก มามายกนิ้วให้อะคิดดู กลับมากินซ้ำอีกแน่นอน และชามนี้แค่ ห้าสิบห้า บาทอะเพื่อนๆความอร่อยให้สิบเต็ม
เพื่อน
มาวัดกลางทั้งทีต้องมาร้านดังของตลาดหน่อยปะสุริยากาแฟบรรยากาศริมน้ำคลาสสิกเหมือนได้ย้อนเวลากลับไปยุคก่อน
แม่
เมนูเครื่องดื่มเยอะมากพวกชากาแฟ แล้วก็จะมีไข่ลวกขนมปังสังขยาขนมปังทาเนยขนมปังยวนแต่เราสามารถสั่งอาหารตามสั่งหรือก๋วยเตี๋ยวแถวๆหน้าร้านเอามากินได้ด้วยนะ เมนูน้ำเริ่มต้นแค่แก้วละสิบเจ็ด บาทเอง สั่งปาท่องโก๋มากินกับสังขยานะคะ สังขยาหอมเซตนี้ สามสิบห้า บาทนะให้เยอะด้วย แต่ว่าขอตินิดนึงได้ไหมอ่ะคือมัน อาจจะเป็นเพราะว่าเขาทอดไว้ก่อนค่ะเพราะคนเยอะมาก แต่เมนูอื่นอร่อยเลย แต่ร้านบรรยากาศดีมากแนะนำไปเช้าๆจะได้ไม่ต้องรอคิว
จริง